อยากให้เธอได้ลองไปกับฉันอยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันแค่วัน
ในรอบที่สองคนโสดจะต้องผ่านการคัดเลือกจากเพื่อนๆที่รู้ใจซุปตาเป็นอย่างดี เพื่อนซุปตาจะต้องทำหน้าที่คัดเลือกความรักครั้งนี้
ถามเฟยก่อนเลยคุณเป็นเพื่อนซีกันเนี่ยสเปคเขาเป็นแบบไหน
เขาไม่ได้เป็นคนมีสเปคที่
ตาย
ตายตัวว่าคุณต้องขาวต้องสูงต้องผิวนี้ผิวนี้ผิวนี้ไม่ใช่คือน่าจะอยู่ที่การคุยกันมากกว่าไลฟ์สไตล์มากกว่า
เราเชื่อว่าลีนะเป็นคนชอบผู้หญิงที่มีอะไรในตัว ไม่ใช่แบบว่าเรียบเรียบง่ายๆหรือว่าเรียบร้อยเกินไปถ้าเรื่องเกินไปแต่มันต้องอยู่ตรงกลางในความมีเสน่ห์เขาน่าจะชอบตรงกลางๆ
แล้วผมชอบคนมี skill ด้วยมีความสามารถ
มีความสามารถ
อะไรก็ได้อาจจะเล่นดนตรีทำอาหารเดินจงกรมเก่งก็ได้
เฮ้ย
เอาจริง
ความสามารถ
ต้องมีความสามารถ
เดี๋ยวปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเพื่อนของคุณทั้งสองคนถ้าไม่ใช่คิดว่าไม่ใช่ ตัดออกไปเลย
ไปพี่นุ้ยเชิญนะคุณไปมานี่ยืนตรงนี้ฮะทั้งสองท่าน
ค่ะ
อืม
ดีลีเอ้ยดีทั้งนั้นเลย
คุณแนะนำตัวหน่อยเร็ว
ค่ะหนูอายค่ะ
อายแล้วมาทำไม
อย่าเขาดุอะไรขนาดนั้นล่ะ
ปัจจุบันกำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยมหิดลอินเตอร์ค่ะ
โอ้ยังเรียนอยู่ลีเขาชอบผู้หญิงมีความสามารถ
เล่นเปียโนได้ค่ะแล้วก็อูคูเลเล่ได้แล้วก็ให้เต้นก็ได้นิดหน่อย
อย่าบอกว่าเพลงพรหมจารีนะ
เอาเถอะเพราะไม่คิดลิขสิทธิ์
ต้องโชว์ก่อนโชว์
เฮ้ยอ่ะอ่ะอ่ะเฮ้ยคนนี้เต้นดีโอเคโอเคแต่อยากให้ดูสายตาเฟย
อันนี้พื้นฐานคือเล่นเป็นโนนะเล่นเป็นโน
โอเคไหมเก็บไว้ไหม
ได้อยู่เก็บไว้ก่อนอย่างน้อยเล่นดนตรีผมว่ามีโอกาสที่จะเข้ากับเพื่อนผมได้
ไปด้วย
เก่งมากเฟยเก่งมาก
ทางนี้บอกว่าเก่งมากเฟยเก่งมาก
อ่าโอเคคุณได้ไปต่อนะฮะคุณอาย
สวัสดีค่ะนาเดียค่ะก็ตอนนี้เป็นบล็อกเกอร์ค่ะเป็น Travel and Lifestyle
เป็นบล็อกเกอร์
พาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
โอ้ยไปหมดเลยค่ะทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศ
ชอบที่ไหนที่สุดนะ
เอาในไทยหรือต่างประเทศคะพี่นุ้ย
เอาอะไรเนี่ยเอาอะไรก็ได้แล้วแต่คุณฮะคุณนาเดีย
ก็ถ้าที่ในไทยตอนนี้ก็คือชอบน่านค่ะเขาเคยไปน่านไหมถ้าเขายังไม่เคยไปเราก็อยากพาเขาไปน่านแล้วเขาเป็นคนถ่ายรูปใช้กล้องฟิล์มใช่ไหมคะหนูก็ชอบถ่ายฟิล์มเหมือนกัน
เออแล้วเราชอบให้ชอบให้แฟนเราถ่ายรูปให้เราไหม
คือเอาจริงๆอันเนี้ยตอนหนูฟังหนูก็แบบลังเลว่าจะปิดไฟเขาดีไหมเหมือนเราทำงานเป็นบล็อกเกอร์ต้องมีรูปเราอะคือเหมือนเรามีความต้องการของเราชัดเจนค่ะสมมติว่าเราอยากได้มุมนี้ใช่ไหมเราก็จะบอกเขาว่าเราอยากได้มุมนี้นะถ้าเขาถ่ายได้ตามนั้นก็คือพอเลยก็ลองเปิดไฟไว้ดูค่ะ
อืม
ได้ไหมคะเฟย
ผ่านอยู่ครับ
โอเคไปฮะ
สวัสดี
สวัสดีฮะ
แครอค่ะปัจจุบันเป็นศิลปินค่ะค่ะคู่กัน
อ๋อคู่กันเหรอ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะคิมค่ะ
เป็นพี่น้องกันปะเป็นเพื่อน
เราเป็นอะไรกัน
เป็นคู่จิ้นเป็นคู่จิ้น
เอาเป็นคู่จิ้น อยากรู้อยาก
อยากรู้เลยอ่ะ
ผลงานของเราเพลงอะไร
พี่คะ
พี่คะพี่คะ
น่ารัก
น่าจะ be my friend
ได้ไหมเฟย
อ่าพูดตรงๆก็คือลีไม่ได้ชอบแบบสายแบลขนาดนั้น
อย่าเพิ่งตัดสินพวกหนู
จริงๆ หนูไม่ได้เป็นคนที่แบลนะคะ หนูเป็นคนแซ่บ
โชว์ความแซ่บ ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น
ไปไม่ถูกเลยเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่อ่ะเขามีความแซ่บแล้วแล้วคุณคิมล่ะฮะมีอะไร
คิมเป็นแรปค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยแรป
ทำอะไรเดี๋ยวทำอะไรอ่ะ
จังหวะจังหวะ
คิมคุณทำอะไร
เฮ้ย
เจอแรปแรปแบบนี้
มันไม่มีคนทำ beatbox
เชิญแรปเลยฮะนี่
องโงโงละชาองงอยถ้าตีอย่างเงี้ยฉ่อยลูก
คุณ beatbox ได้ไหมเรา ไม่ได้เหรอ
น้องก็ชื่อคิมพี่จะลองพี่จะชิมนะ Two Soul Let's go ระวังจะพลาดนะเผ็ดนิดเซ็กซี่นิดหน่อยแต่ก็ยังอร่อยนะคะพี่จะลองไหม
จะกระเดี่ยวจะกระเดี่ยวเชะเชะ
ได้ไหม
แล้วตอนนี้ก็ขอ
เฟยเฟยคิดดีๆ เฟยค่อยๆ ตัดสินใจ
เฟยเฟยก็เพื่อนบอกเพื่อนชอบคนเรียบร้อย
อ้าวไม่รีบบอกแครอไม่รีบไหม
เลยเนี่ย
หนูเป็นคนแซ่บค่ะแครอเออ
หนูก็คือแรปไปแล้วอะหนูขอโต๊ะด้วย
เรียบร้อยยังไงอะ
อ่ะสองคนนี้ให้เก็บไว้หนึ่งคนเลือกใคร
วิ
ขอปิดไฟคิมครับ
พี่ค่ะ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 
ดับไปแล้วหนึ่งคน
สวัสดีฮะ
ชื่อฟาตินค่ะ ฟาตินก็ตอนนี้มีอาชีพเป็นหมอดูค่ะหมอดูไพ่ยิปซีก็มีความสามารถเยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาก็พูดได้สี่ภาษา
โชว์หน่อยฮะ
Je m'appelle ฟาติน
ฝรั่งเศส
กำลังตูตาแปล
อะไรของเนี่ย ก็ได้แค่นี้แหละ
ก็ภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วก็ภาษาจีนค่ะ
เอาจีนเอาจีน
จีนหน่อย
วอไอนีลี
รักลีก็พูดได้อย่างนี้
ได้ไปคุณได้เล็กน้อยคุณมาโชว์ดูเพื่อนคนนี้ภาษาจีนโอ้โห
พีค่าพีค่า
แล้วแล้วเอานี่คืออุปกรณ์เหรอการดูเหรอ
ใช่ค่ะ
ได้ดูให้ตัวเองมาแล้วยัง
ดูดวงให้ตัวเองไม่ได้
เออดูให้คิมหน่อยได้ไหม
วันนี้คิมดูมีเคราะห์อะไรหรือเปล่า
ดูไว้ดูไว้
ทักคนแรกเลยนะคะเนี่ย
อ่ะแล้วจะทำอะไรฮะจะเอามาทำอะไร
เลือกไพ่มาหนึ่งใบก็ได้ค่ะ
ของนุ้ยเหรอ ถามคำเดียวได้ไหมเขามาหาคู่กันเกี่ยวอะไรกับชีวิต อยู่ดีๆมาดูดวงให้ดีเจนุ้ยอะ
อันนี้คือ skill นะ
พลิกเลยไหมฮะ
ค่ะ
เฮ้ยดูดีนะ
The High Priestess นะคะ ดวงของพี่นุ้ยในช่วงนี้อาจจะต้องเจอเรื่องที่ทำให้อึดรู้สึกอึดอัดลังเล อาจจะเป็นการเจอหนูก็ได้ในวันนี้
ก็ก็รู้นะ ก็รู้นะ
อันนี้เป็นด้วยนะอึดอัดและลังเล
ทุกครั้งที่ลีท้อแท้หรือมีเรื่องราวในชีวิตฟาตินจะเป็นคนเปิดไพ่ให้กับลี
จะเป็นคนไกด์ชีวิตได้
จะทำให้เขาได้ไปต่อหรือพอแค่นี้ฮะ
ได้สี่ภาษา
อืม
ได้การดูดวง
อืมผมว่ายังอ่ะ
ยังคือเด็กไป
ไม่ใช่หมายถึงว่าคือไลฟ์สไตล์อาจจะไม่ได้ใช่
ไม่ได้พูดถึงภาษาแล้ว
เอา
ตรงๆนะอาจจะไม่ได้ผิดที่ตัวเราหรอกเราอาจจะยืนอยู่ข้างๆคนที่แบบว่ามีดวงชะตาที่แบบว่า
คิมจะตีแล้วนะ
เออ
คิมจะตีแล้วนะ
บางทีมันดึงดูดกันคุณขอโทษด้วยนะฮะไม่ได้ไปต่อนะฮะคุณฟาติน
ดับไปสองคนแล้ว
คนนี้ที่ฉันบอกว่าเบะปาก
ชื่อแจมนะคะตอนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะทำงานเป็น event organizer ค่ะ
อุ้ยคุณแจม
แปลกใจเลยนะเป็นสองคนนี้งานทุกวัน ไม่แปลกใจเลย
แต่ก่อนหน้าที่จะรู้อาชีพคืออะไรแจมเสียงเป็นอะไรอ่ะ
เสียงก็เศร้าแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
ไม่เป็นไรเลยน่ารักมีเอกลักษณ์มากเก็บเสียงนี้เอาไว้เลยนะ
ตอเลย
แจมเหรอ
เราสิ ว่าคุณแจมเขาได้ยังไงล่ะ
เขาไม่ได้มีความสามารถแค่นี้นะ
อ่าแจมนะคะจบเอกภาษาเกาหลีค่ะ
เก่งจังเลยอ่ะ 안녕하세요 감사합니다
ชอบไหมพูดภาษาเกาหลีได้
ยังไงก็ได้ผมไม่ไม่ซีเรียส
เขาไม่ได้มีความสามารถแค่นี้นะ
อะไรอีก
เขาเปลี่ยนหน้าได้คุณมายากลเขาก็ไม่ใช่ธรรมดา
เดี๋ยวนะถามเพื่อ
อยากให้เขาโชว์ความสามารถเยอะๆเอาไหม
ได้สายงานเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากไงมันส่งเสริมผมว่าโอเค
ไปต่อครับคุณแจม
ค่ะ
ทั้งสองท่านเชิญมาฮะ
สวัสดีค่ะชื่อทรายนะคะอายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะปัจจุบันเป็นวิศวกรความสามารถก็ร้องเพลงเล่นกีตาร์เล่นดนตรีค่ะเล่นไวโอลินก็ได้ค่ะค่ะ
เป็นวิศวกรด้วย
คุณออกแบบก่อสร้างอะไรมาบ้างแล้วฮะคุณทราย
เพิ่งเรียนจบก็ยังไม่กล้าออกแบบอะไรนะคะกลัวมันพัง
แต่ชีวิตความรักจะเป็นไง
ไม่พังแน่นอนค่ะถึงเราจะไม่ได้เด็กช่างอะแต่ว่าถ้าใจเธอพังอะเราซ่อมให้ได้นะ
ถูกใจไหมถูกใจไหม
ถูกใจถูกใจ
เฮ้ยไฟไฟเพื่อนถูกใจ
ชอบอารมณ์ขัน
เล่นได้อะไรอีกนะ
กีตาร์
ได้นิดหน่อยค่ะ แล้วก็หลักเลยก็จะเป็น voice ค่ะ เป็นร้องเพลง
ถามจริง
อยาก
โชว์ซะหน่อยได้ไหม
อยากฟังเสียง
ร้องเพลงลีได้ไหมร้องเพลงลีได้ไหม
ร้องได้นิด
ติดลิขสิทธิ์
เอาเออมันติดลิขสิทธิ์ไม่ได้พี่นั้นเพลงช้างละกันไม่ติดลิขสิทธิ์
เพลงช้างก็มีลิขสิทธิ์เอาเพลงนี้ไปไม่มีลิขสิทธิ์
เพลงอะไร
แกล้งโง่ไม่ไหวรู้มากไปก็เจ็บ
นี่เพลงนี้กำลังมาขอเลย
เพลงใครอะคะ
ไม่ต้องถามดีกว่าไม่ต้องถามดีกว่าจะเก็บไว้ไหม
เก็บเก็บไว้เก็บไว้
นะ
เก็บไว้เพื่อนตะโกนมา
ฮะไป
สวัสดีค่ะ เฟรมค่ะ อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ ปัจจุบันก็ทำ วี เจ ออนไลน์ค่ะ
วี เจ แบบไหนทำอะไร
พูดด้วยเต้นด้วยทำคอนเทนต์แต่งคอสเพย์อะไรอย่างงี้หมดเลยค่ะ
อ๋อ ไอที่เขาส่งถั่วส่งดาว
ใช่ใช่
ขอเพลงหน่อยฮะ ไป วี เจ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเลยนะคะ ใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะคะ รบกวนพี่ไฟส่งหัวใจสักห้าร้อยดวงได้ไหมคะ
เติมเงินก่อนเติมเงินก่อน หนุ่มๆเข้ามาดูเพียบแน่เลย
เยอะค่ะ แต่ว่าไม่ถูกใจใครเท่าพี่ลีค่ะ
ลีบอกว่าขอ F ได้ไหมครับ
ไปต่อหรือพอแค่นี้
ชอบ
อ่ะพี่ภูชอบไปต่อ
โอเคนะโอเคสิคนต่อไป
สวัสดีค่ะ ชื่อซันเดย์นะคะ ปีนี้อายุ ยี่สิบหก แล้วค่ะ ทำงานเป็น Exhibition Marketing ค่ะ
ความสามารถพิเศษของซันเดย์คืออะไรฮะ
ทำอาหารค่ะ
อุ้ยหรอ
ชอบไหมคนทำอาหาร
ชอบนะฮะ
เมนูยากที่สุดในชีวิตที่ทำคืออะไร
American breakfast ค่ะ ไข่กระทะค่ะ ไข่กระทะก็ได้ พี่นุ้ยมันยากนะคะ มันต้องควบคุมไฟต่างๆ
ครั้นจะเหยียดหยามก็มีผลต่อหน้าที่การงาน ถามลีไหมล่ะว่าเขาชอบผู้หญิงทำอาหารไหม
อาหารอะไรที่ชอบให้ทำให้ทาน
เออชอบกินแบบอาหารที่เป็น breakfast ครับ
ไข่กระทะชอบไหมฮะไข่กระทะ
กินไข่ได้ทุกที่ฮะ
หนูว่าหนูค่อนข้างเหมาะสมกับพี่ลีค่ะ เพราะว่าพี่ลีอะ
พูดอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ เพราะว่า
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
หน้าที่การงานของพี่ลีเนี่ยต้องเร่งรีบใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
breakfast เนี่ยสำคัญแล้วไข่กระทะเนี่ยทำง่ายทำไวแล้วหนูเก่งมาก เหมาะสมค่ะ
ถ้าเมื่อกี้ลีบอกอยากกินมัสมั่น
หนูจะฝึกฝนค่ะ
ขนลุกหมดแล้ว
เก็บไว้ไหมเก็บไว้ไหม
ได้เลยแหละ
ดีทุกคนนะเอาพูดตรงๆ
เก็บไว้นะอ่ะได้คนสุดท้ายเชิญฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อุ๊ดอุ๊ดนะคะ ขายของออนไลน์ค่ะ แล้วก็เปิดร้านเช่าชุดค่ะ แล้วก็เป็น วี เจ ออนไลน์
ทำหลายอย่างจังเลยอ่ะ
มาก
เออแล้วจะมีเวลามาดูแลลีเหรอ
คือมีลูกน้องค่ะ ให้ลูกน้องทำได้
ตัวเราจะดูธุรกิจแต่ให้ลูกน้องมาดูลี
ใช่
ไม่ใช่สิให้ลูกน้องดูธุรกิจ
แล้วเขามาดู
เขามาดูลี
จะทำอาหารอะไรให้ลีกิน
พี่ลีเป็นคนกินเผ็ดไม่ได้
เฮ้ย จริงป่ะ
ใช่
ใส่ใจอ่ะ นี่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 ซันเดย์บอกเขาชนะหนูแล้วอะ เขารู้ว่าอุ๊ดรู้อ่ะซันเดย์ไม่รู้อ่ะ
อยากรู้ว่ารู้มาจากไหนว่ากินเผ็ดไม่ได้
ก็ทำการบ้านมาหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ดูคลิปเขาเกือบทุกคลิปเลยว่าเขาชอบผู้หญิงแบบไหน ชอบกินอาหารแบบไหน ก็เลยรู้ว่าเขากินเผ็ดไม่ได้
โอ้ยแล้วเห็นเขาเคยดูเขาเล่น love scene ไหม
เคยดูค่ะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง love scene ของลีเป็นไง
อยากเป็นผู้หญิงคนนั้น
จะไปต่อหรือพอแค่นี้
เอาไว้ครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เพื่อนของซุปตาคัดสาวๆออกไปทั้งหมด สอง คน ตอนนี้มีสาวๆที่ผ่านเข้ารอบทั้งหมด แปด คน แต่คนที่ออกไปในรอบที่ สอง ก็มีสิทธิ์กลับมาได้อีกครั้ง และก็ถึงเวลาที่ลีจะได้เห็นหน้าสาวๆที่ผ่านเข้ารอบครั้งแรกแล้วครับ
โอเคไหม
เฮ้ย
แล้วบอกเลยว่าที่คัดออกไปก็โอเค
เราจะให้ลีเนี่ยนะครับได้มีโอกาสเห็นหน้านะครับสาวโสดที่ถูกตัดออกไปโดยเพื่อนของเขาสองคนนะครับอ่ะสองคนเชิญเลยครับ นี่
แม่
คนแรกตัวเล็กนิดนึง
แม่หมอฟาติน และก็คือคุณคิมนะฮะ คุณโดนถูกตัดออกคุณรู้สึกยังไงกับพวกเขาบ้างฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ เข้าใจพี่ๆว่าอ๋อมันมันจำเป็นต้องไป
โอ้ยฝากดูแลพี่แคโรด้วย
เออแล้วคุณฟาตินล่ะฮะที่โดนเขาสองคนตัดออกรู้สึกไงบ้างฮะ
ก็ ด่าได้ไหม
สุดไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจนะครับ อย่างที่บอกว่ารายการเราใจดีลีครับพี่พุทธมีหัวใจให้หนึ่งดวง หัวใจดวงนี้เนี่ยนะครับสามารถเลือกใครก็ได้นะคนหนึ่งที่ลีอยากจะให้เขากลับเข้าสู่รอบต่อไป เลือกก็ได้ไม่เลือกก็ได้
อุ๊ย คนไหนอ่ะ
ขอเลือกคุณครับ
เฮ้ย เฮ้ย อ้าว เดี๋ยว สรุปคือหัวใจนี้ลีไม่มอบให้ใครเลย
ใช่ฮะ
สรุปนะครับคือลีไม่เลือกใครเลยนะครับ
ดูแล้วเพื่อนๆทั้งสองจะทำหน้าที่ได้ดีสุดๆทำให้หนุ่มลีตัดสินใจไม่มอบหัวใจให้ใครเลย สรุปในรอบนี้มีสาวๆที่ผ่านเข้ารอบไปทั้งหมด แปด คนครับ